สวัสดีช่อง Endoo Farm Rak ครับ วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวน Endoo Farm Rak ของเราอีกที่หนึ่ง ที่ตรงนี้ ถ้าใครได้ติดตามช่อง Endoo Farm Rak ก็จะพบว่าเป็นที่ที่สวนของเรานั้นได้ซื้อไว้นานแล้ว และก็ได้ปลูกต้นไม้ทิ้งเอาไว้ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีคนจุดไฟ แล้วก็ลามมาที่สวนเรา 2-3 รอบได้ แต่ว่าก็ถือว่ามีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้ที่เราปลูกไว้โดยเฉพาะต้นสักนี่ทุกท่านจะพบว่าต้นสักที่เราปลูกไว้ตรงขอบขอบ ซึ่งติดกับเขตแดนของคนอื่นนั้น ตอนนี้เจริญเติบโตสวยงาม ถึงแม้ว่าจะโดนไฟไหม้หลายครั้ง แต่ก็ยังเจริญเติบโตสวยงาม ถึงแม้ว่าจะมีหญ้าคานี่ทุกท่านจะพบว่าหญ้าคานี่ขึ้นสูง เกือบท่วมหัวของคนถ่ายที่กำลังเดินถ่ายอยู่ในขณะนี้ แต่ว่าต้นสักที่ปลูกเอาไว้ ก็เจริญเติบโตสวยงาม ตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 10 เมตรได้ บางต้นก็สูงประมาณเกือบ 12-13 เมตรได้ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะรกพอสมควร เพราะว่าในส่วนของผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่ แต่ว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ก็เจริญเติบโตสวยงามตามธรรมชาตินี่ไม่จำเป็นต้องดูแล ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ไม่จำเป็นต้องตัดหญ้า แต่ว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็เจริญเติบโตไปตามกาลเวลา เนื่องจากในสวนผมเองนั้นมีสวนอยู่สองที่ แต่สวนตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีความเสียใจก็คือว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เคยทุ่มเท เคยเสียสละเวลา และก็ทุ่มทุนกับการสร้างสวน แต่ว่าก็โดนไฟไหม้อยู่หลายครั้งก็ทำให้สูญเสียกำลังใจไป ประจวบเหมาะกับที่ได้มีสวนอีกแห่งหนึ่ง ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลพื้นที่ตรงจุดนี้เท่าไหร่ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูแล แต่ก็ได้ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ นี่ ต้นไม้หลากหลายชนิด ก็เจริญเติบโตสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นต้นสัก แล้วก็ต้นไม้ชนิดอื่นๆ ก็สวยงาม นี่เจริญเติบโต โดยเฉพาะต้นสักนี่สวยงามมาก แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยได้มาตัดหญ้า ก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะรกพอสมควร รกมาก ทั้งหญ้าแฝก นี่ทุกท่าน อยากให้ทุกท่านได้เห็นนี่คือต้นแดง เราปลูกไว้แล้วก็ไม่ได้ดูแลเลย แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าต้นไม้ที่ปลูกทิ้งเอาไว้ ก็เจริญเติบโตสวยงาม นี่ ไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา นี่ ต้นยางนาที่ปลูกขอบๆนี้ต้นไม้ถูกไฟไหม้หลายรอบ แต่ก็ <laughs> เจริญเติบโตสวยงามเมื่อได้ฝน ก็แปลกใจพอสมควร นี่ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น ต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้สวยงามมาก ระยะเวลาแค่2 ปีกว่าๆนี่คือต้นกระถินเทพา ต้นกระถินเทพา ปลูกเอาไว้ประมาณ2 ปีกว่าเอง ระยะเวลาไม่ถึง3 ปี แต่ว่าลำต้นค่อนข้างใหญ่มาก นี่ต้นแดงก็กำลังเจริญเติบโต นี่ก็มีไผ่หวาน แล้วก็จะมีต้นประดู่นี่ก็จะปลูกหลากหลาย ก็คิดว่าช่วงหน้าแล้งก็คือหลังจากผ่านฤดูฝนไปแล้ว ก็คงจะมีการมาตัดหญ้า เพื่อที่จะไม่ให้มีการจุดไฟแล้วก็ลามมาที่สวนเรา เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูแลอย่างดี ตัดหญ้า ก็จะเป็นเชื้อเพลิงทำให้ไฟนั้นลามมาที่สวนของเรา นี่ที่สวนตรงนี้ก็จะมีการขุดเป็นร่องน้ำแล้วก็จริงๆก็จะมีการขุดร่องน้ำเพื่อกันเขตไฟไว้ ก็จะมีตรงขอบๆนี้ ก็จะมีนี่ตรงนี้ก็จะเป็นขอบที่เราขุดเอาไว้เป็นเขตแดนกั้นในส่วนของ พื้นที่ของเรา แต่ว่าก็คือส่วนมากไฟก็จะยากนิดหนึ่งสำหรับการบริหารจัดการ แต่ว่าต้นไม้ที่ปลูกตรงพื้นที่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญเติบโต เนี่ยก็จะมีต้นพยุง ต้นพยอม ก็ต้นไม้หลากหลายนี่ก็ปลูก ที่หลัง ก็คือทยอยทยอยปลูก ก็ ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตสวยงาม แต่สิ่งที่ เห็นได้ชัดมากก็คือต้น นี่ต้นกฐินเทพา เติบโตสวยงามมาก เติบโต มากกว่าต้นอื่นๆ คือถ้าเราจะเอาไป ทำเสาเนี่ยก็สามารถทำได้แล้ว ต้นใหญ่ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ โอ้โห 7-8 เมตรได้ ลำต้นค่อนข้างใหญ่ นี่สังเกตดูอันนี้ต้นพยุง ระยะเวลา 2 ปีกว่า กับพื้นที่ตรงนี้ ที่มีการปลูกต้นกฐินเทพาก็ 2 ปีกว่าเช่นเดียวกัน นี่ต้นสักเราพามาดูต้นสัก ก็มีต้นกฐินเทพาที่เติบโต นี่ก็จะเป็นต้นสักนี่ ต้นสักก็ระยะเวลา 2 ปีกว่าเช่นเดียวกัน นี่ก็เจริญเติบโตสวยงาม แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างรกไม่ค่อยได้มาตัดหญ้า ก็ปล่อยให้ ต้นไม้นั้นขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ ที่สวนตรงนี้ก็จะมีบ่ออยู่2บ่อ น้ำค่อนข้างเยอะคือไม่ขาดน้ำ แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือไฟลามมาทุกปี ก็เลยไม่ค่อยได้ที่จะ มาดูแลเท่าไหร่แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ เข้ามาดูแล มากเท่าไหร่แต่ว่าพอนานๆทีเรามาดูเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น ก็ตั้งใจว่า พ้นหน้าฝนและ เข้าสู่ช่วง เก็บเกี่ยวก็จะเป็นช่วงที่เราจะเอา อาจจะมาตัดหญ้าโดยเฉพาะหญ้าคา ก็ช่วงที่ตัดหญ้าเสร็จก็คงจะเห็น ต้นไม้ ขึ้นมาที่เราปลูก ก็น่าจะเห็นเป็น ต้นไม้ที่เราปลูกชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับเพราะว่า สวนของเราเนี่ยเราเจออุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโจรขโมย ดินที่ไม่ค่อย สมบูรณ์ แล้วก็ไฟไหม้ตลอดและรวมทั้งหญ้าคาก็ขึ้นเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเมื่อเราปลูกต้นกระถินเทพา นี่อยากให้ทุกท่านปลูกกระถินเทพา นี่ใบจะเยอะมาก พอใบเยอะมันก็จะทำให้พื้นที่ที่ดินไม่ดีนั้น ก็จะทำให้ดินนั้นดีขึ้น แล้วก็ต้นไม้ก็เจริญเติบโตสวยงามก็เป็นร่มแล้ว นี่สวยงาม ก็ฝากทุกท่านครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน อย่ายอมแพ้ การปลูกต้นไม้ก็เป็นการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์อีกแนวทางหนึ่ง นั้นถ้าใครคิดไม่ออก บอกไม่ถูกว่าจะทำอะไรดีบนพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะ ให้เราปลูกต้นไม้ไว้ก่อน เหมือนผมตรงจุดนี้ แม้ว่าเราจะเจออุปสรรคมากมาย เราก็ปลูกครับนะฮะพอปลูกแล้ว ต้นไม้เติบโตขึ้นแม้จะโดนไฟลามยังไงก็รอดครับ ต้นไม้มันโตแล้ว โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak ของเราด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านที่เริ่มปลูกต้นไม้ และอยากจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ